ใช้เวลา 2 ปีทำยอดขายมาแล้วมากกว่า 250 ล้านบาทค่ะ ออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกแล้วล่ะ มันคือทางรอดของทุกธุรกิจ มันเป็นโอกาสเลยนะ ที่คนธรรมดาอย่างเราอ่ะจะกลายเป็นเศรษฐีได้ในยุคนี้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อสวยณัฐประสร ชัฒนสอนค่ะ ปัจจุบันเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ แล้วก็ยังเปิดโรงเรียนสอนคนที่อยากที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ ใช้เวลา 2 ปีทำยอดขายมาแล้วมากกว่า 250 ล้านบาทค่ะ วันนี้พอเราทำได้เราสำเร็จ เราก็อยากจะแบ่งปันโอกาสเลยตั้งใจเปิดคอร์สสอนค่ะ มีนักเรียนค่ะที่เข้ามาเรียนกับสวยมากกว่า 10,000 คนแล้วค่ะ อดีตเป็นแม่ค้าริมถนนค่ะ เราขายแซนด์วิชอยู่ตามแผงลอยนะคะ ตามตลาดนัด สิ่งที่มันทำให้เราเครียดก็คือความเสี่ยงในเรื่องของฟ้าฝน วันไหนฝนตกแซนด์วิชทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยคือขายไม่ได้ แล้ววันหนึ่งเราก็พบว่าคนเดินตลาดน้อยลง เห็นใครๆก็เล่นมือถือ แม้แต่ตัวเราเองก็ยังซื้อของออนไลน์ เราเลยเข้าใจว่าถ้าเราสามารถมีความรู้ความเข้าใจแล้วเข้าไปขายในออนไลน์ได้จะมีลูกค้ารอเราอยู่เยอะมากๆ เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ก้าวเข้ามาสู่การขายออนไลน์ค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 600,000 คนแล้วค่ะ คนไทยทุกวันนี้เข้าไปเล่น TikTok เยอะมากค่ะ ก็เลยเริ่มลองลงไปเล่นดูพอเข้าไปเล่นจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเราเจอกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าอยู่ในนั้นเยอะมากๆ แปลว่าเป็นตลาดแห่งใหม่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ถ้าเราศึกษาก่อนได้เปรียบ ยุคนี้อาจจะหมดยุคปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่มันเป็นยุคของปลาเร็วกินทุกปลา สวยเชื่อว่า Life Need Coach ชีวิตต้องการที่ปรึกษาค่ะ คล้ายๆกับว่าถ้าวันนี้เราตีเทนนิสไปฝึกเองค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานานมากกว่าเราจะเก่งขึ้นมาได้ แต่โชคดีสวยไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็มีผลลัพธ์บนโลกออนไลน์ มียอดขายเป็นพันล้าน พอเราเรียนกับคนที่มีผลลัพธ์จริงเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง เลยทำให้เราใช้เวลาที่สั้นมากในการสร้างผลลัพธ์ขนาดใหญ่ค่ะ บางคนลองเองผิดเอง ไม่แน่ใจว่าผิดอะไรด้วยซ้ำ เขาเรียกง่ายๆว่าขยันผิดที่ 10 ปีไม่รวยค่ะ สวยว่าสวยไม่ได้เป็นคนที่จำจากตำราหรือทฤษฎีมาสอนน่ะ สวยเอาจากที่เราทำจริง ลองจริงผิดจริง ดังนั้นนักเรียนที่เข้ามาเนี่ยก็คือลองถูกอย่างเดียว ห้องนี้วันนี้กำลังสอนสำหรับมือใหม่ค่ะ ที่ต้องการเรียนรู้การแต่งภาพ ตัดต่อวิดีโอ การทำ IG Marketing นะคะ นั่งเรียนกันอยู่ตอนนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สอนเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์สำหรับมือใหม่นะคะ บริเวณทางเดินตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่ให้เรานั่งรีแลกซ์นะคะหรือว่านั่งพูดคุยกันค่ะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการทำออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีห้องปฏิบัติการอย่างเช่นห้องสตูดิโอถ่ายภาพห้องแต่งหน้านะคะครบวงจรสำหรับการทำออนไลน์มืออาชีพเลย เก็บค่าเรียนอยู่ที่98 บาทค่ะคอร์สพื้นฐานเราจะมีสอนทั้งหมด5วิชาเริ่มต้นจาก6เสาเข็มหลักการสร้างเพจค่ะทำยังไงให้เพจเราโตให้คนรู้จักเพจเราเยอะๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนการยิง ad นะคะบน Facebook โปรโมทโฆษณาเสร็จก็ต้องไปเรียนรู้หลักการแต่งภาพทำอย่างไรภาพเราถึงปังแล้วก็ไปเรียนนะคะการขายแบบไม่ขายบน IG Marketing แล้วก็อีกหนึ่งแพลตฟอร์มมาใหม่มากๆก็คือ TikTok Marketing สวยเชื่อว่ามันจะเป็นคอร์สพื้นฐานที่ดีที่สุดในรอบปีที่เคยจัดมาเลย มันต้องเริ่มจากการที่ไม่ดูถูกตัวเองก่อนวันแรกแม่ค้าริมถนนอย่างสวยก็ทำออนไลน์ไม่เป็นวันนั้นเวลาเราหันไปมองหน้าแม่เราที่เขาเหนื่อยมาทั้งชีวิตที่เขาลำบากอะรับปากกับตัวเองนะว่ากูขอเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลแล้วกันก็เลยลุกขึ้นมา ออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกแล้วล่ะมันคือทางรอดของทุกธุรกิจเพราะใครๆก็ใช้ออนไลน์มันเป็นโอกาสเลยนะที่คนธรรมดาอย่างเราอ่ะจะกลายเป็นเศรษฐีได้ในยุคนี้เลยวันนี้หลายคนเข้าใจว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคำว่าความล้มเหลวแต่ในชีวิตจริงค่ะความสำเร็จกับความล้มเหลวมันอยู่ฝั่งเดียวกัน แปลว่าระหว่างทางนะคุณอาจจะเจอปัญหาค่ะคุณก็แค่เรียนรู้ลงมือทำแล้วไปต่อถ้าคุณพยายามอย่างต่อเนื่องโดยที่คุณไม่ย่อท้อนะคุณเชื่อเหอะเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับคำว่าไม่ทำอะไรเลยวันนี้คุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่ได้อะไรเลยแน่นอน เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะลุก